ซึ่ง ก็มีทางลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภานะครับเป็นจำเลยในคดีนี้ เป็นจำเลยที่หนึ่งนะครับจำเลยที่สองเนี่ยคือป้าแตน หรือว่านางสมพรหลาโพนะครับเป็น จำเลยที่สองนะครับก็คือเมียลุงพลน่ะป้าแตนน่ะนะครับใครสมัยก่อนจะมีเพลงอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนนะครับซึ่งก็โด่งดัง พอสมควรในยุคหนึ่ง นะแต่ว่า เพลงนั้นเนี่ยถูกลบออกจาก YouTube ไปแล้วนะหลังจากที่มีการ ตั้งข้อหาขึ้นมานะครับกับทางป้าแตนนะครับ แล้วก็มีคดีของนรินทร์เชื้อคมตานะครับที่กกอกเหมือนกันนะครับโดนคดีอนาจารตอนก่อนที่ลุงพลจะโดนจับเนี่ยมีคนโดนจับก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงคดีน้องชมพู่กำลังดังเลยตอนนั้นนะครับนรินทร์เชื้อคมตาโดนจับนะครับเขาก็นึกว่าโดนจับในข้อหาฆ่าน้องชมพู่เนี่ยช่วงนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าโดนคดีอนาจารนะครับแกก็มาขอให้ผมช่วยทำคดีให้นะผมก็ไปทำจนสุดท้ายศาลฎีกาก็ยกฟ้องนะครับคุณ โอ เอ็ม จี สวัสดีครับ อืมนะครับ ตำรวจเก่งมากเลยสามารถเอาผิดลุงพลติดคุกได้อืมก็ ก็โอเคนะเป็นความเห็นในช่วงระหว่างอุทธรณ์นะครับแต่ว่าต้องดูว่าฎีกาจะหลุดหรือเปล่านะครับมันก็มีโอกาสที่จะหลุดอยู่นะในคดีของน้องชมพู่หลายคนที่ เขาติดตามอยู่เนี่ยนะครับเขาก็รอลุ้นฎีกา <laughs> นะครับหลายคนที่ไม่ชอบลุงพลก็อาจจะ ด่าๆอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไปแหละนะผมไม่ได้เข้าข้างลุงพลนะนะครับแต่ผมก็ไม่ด่าใครนะครับเพราะว่า เฮ้ยทนายสายหยุดสวัสดีครับทนายสายหยุดมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยไหม คุณอภิชาติบอกว่าน่าจะโดนตืดๆไม่สำนึกผิดนะผมไม่อยากไปด่าใครนะครับอย่าให้ผมไปด่าใครเลยนะ <laughs> คิดว่าลุงพลน่าจะหลุดค่ะคือผมเนี่ยไม่ได้เข้าข้างแม่น้องชมพู่ไม่ได้เข้าข้างลุงพล ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นนะครับแต่ผมก็ไม่ไปด่าเขาหรอกนะผมไม่ไปซ้ำเติมเขาหรอกนะครับไม่ว่าเขาจะติดหรือไม่ติดเนี่ยนะครับผมต้องบอกนะคนที่มาดูดูเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวเขาจะเปลี่ยนทนายแล้วนะ เขาจะเปลี่ยนทนายแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผมหรอกนะไม่ใช่ผมเด็ดขาดเพราะว่าผมกับป้าแตนกับลุงพลเนี่ยมองตาเรารู้รู้กันแล้วนะครับรู้รู้กันแล้วเราไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักกันนะผมไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักกันเพิ่งมารู้ว่าจะเลือกกูเป็นทนายหรือเปล่าวะนะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเรามองตารู้กันแล้วนะว่าเขาไม่ได้ให้ผมทำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาไม่ต้องมาเสียดสีนะครับว่าโอ้โหไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ทนายรัชพลทำทั้งๆที่เข้าไปก่อนใครไม่ไม่ต้องพูดประเด็นนี้เลยนะ ผมต้องบอก เอาไงเอางี้แล้วกันนะ ไม่อยากจะเม้นอะไรมากเคารพการตัดสินใจก็เลือกเลือกใครก็เรื่องของเขานะครับผมไม่ได้เดือดร้อนนะผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ดำรงชีพด้วยการเงินค่าจ้างของลุงพลกับป้าแตนหรอกนะผมต้องบอกงี้นะครับไม่ใช่ว่าโหถ้าไม่มีเงินค่าจ้างทนายจากลุงพลป้าแตนแล้วผมจะอยู่ไม่ได้เลยมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะผมก็มี งานมีการมีลูกความของผมนะลุงพลป้าแตนผมยอมรับนะช่วงแรกเนี่ยเข้าไปมันเป็นการทำงานของทนายนะครับก็เราก็ต้องไปแนะนำตัวเอาผมเป็นทนายนะคุณจะจ้างไหมไม่จ้างก็เรื่องของเขาก็ไม่เป็นไรนะครับลุงพลติดคุกผมก็ไม่เกี่ยวหรือลุงพลรอดผมก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับเออนะก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหลายคนอาจจะบอกเอ้ยทนายรัชพลเข้าไปไปหาแสงนะครับไป ไปขอเขาทำคดีนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันนั้นนะโอเคเราเพิ่งรู้จักกันนะครับผมว่าไม่น่าเกลียดการที่จะไปแนะนำตัวนะครับว่าผมเป็นทนายให้ผมทำให้ผมดูแลไหมผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็หลายเคสที่ผมทำอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติของทนายไม่งั้นเขาจะรู้จักเราได้ไงวะนะเราก็เราก็ต้องทำมาหากินอ่ะนะว่าเขาได้ทนายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คดีแบบนี้ต้องสุดจริง คือตอนเนี้ยป้าแตนเขาผมได้ข่าวมาว่ากำลังจะเปิดตัวทนายคนใหม่แล้วนะผมต้องบอกอย่างนี้นะแต่ว่าเขายังไม่เปิดตัวนะครับสวัสดีครับคุณเรื่องเล่า Channel ดีแล้วค่ะที่ไม่ได้ทำ ถ้าผมทำอาจจะโดนสามสิบปีนะครับก็บุญแล้วบุญของลุงพลเนี่ยโดนยี่สิบหกปีนะถ้าทนายรัชพลไปทำอาจจะ อาจจะประหารเลยก็ได้นะครับคุณโรสสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะผมก็อ่านไปเรื่อยใครเม้นเข้ามาผมอ่านนะครับ ศาลฎีกาตลอดชีวิตอืม เขาก็มีบางคนเขาก็บอกอยู่ว่าจะประหารชีวิตหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปนะคือตอนนี้ผมต้องบอกว่าใครพูดอะไรก็ไม่ผิดหรอกนะคือเป็นการเป็นความเห็นส่วนตัวก็คาดเดากันไปนะครับผมจะบอกว่าลุงพลรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็พูดได้นะไม่มีใครผิดใครถูกหรอก แต่ทนายรัชพลอย่าไปรับเลยค่ะกระแสสังคมก็เกลียดลุงพลมากหรือว่า คุณจินผมจะบอกให้นะคนที่เขาเข้าข้างลุงพลมีเยอะมากนะ นะในประเทศไทยส่วนหนึ่งเกลียดส่วนหนึ่งโอ้โห เอฟ ซี เขามีทั่วโลกนะผมจะบอกให้นะครับอันนี้เป็นบอกเป็นความรู้นะแต่ผมไม่ได้เข้าข้างลุงพลนะต้องบอกแบบเป็นกลางเป็นกลางนะครับอืม เอฟ ซี เขาเยอะนะครับไม่งั้น เขาจะอยู่ได้ยังไงอ่ะนะอืม ถ้าทนายทำอนาอาจรอดไปแล้วก็ได้ค่ะเอานะผมไม่อยากจะมาชมตัวเองเดี๋ยวคนก็ไปร้องมันญาติทนายอีกนะครับหาว่าโอ้โอ้อวดสรรพคุณ นะครับอืมสวัสดีครับคุณกิมมี่ ก็ต้องบอกนะว่า คดีของลุงพลเนี่ยนะครับก็ ก็ว่ากันไปเขาเปลี่ยนทนายก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับแต่ให้ผมไปเสนอคือถ้าให้ผมไปเสนอรอบสองเนี่ยมันมันทำให้เขาอึดอัดนะครับต้องบอกนะว่าหลายคน เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยบอกว่าทนายไปช่วยลุงพลหน่อยจะให้ผมโทรไปถามอีกเหรอจะให้ผมทำคดีไหมครับป้าแตน ผม แค่เข้าไปแค่นี้เขาก็รู้สึกแล้วนะครับเขาก็รู้แล้วว่าผมก็มาเสนอตัวจะให้ไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันหนึ่งมันไม่เหมาะสมนะครับสองมันทำให้เขาอึดอัดนะการวางตัวของเราก็ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับก็ฝากถึง เอฟ ซี บอกต่อๆกันนะว่าจะให้ผมไปขอเขาทำคดีเนี่ยมันมันทำให้เขาอึดอัดนะครับ อืม เผลอๆยกครับเปลี่ยนก็ติด แต่หนูไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลนะผมก็ไม่ใช่คุณจิน ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเป็นกลางนะครับตอนทำคดีให้เนี่ยโอเคตอนนั้นเนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมออกมา ไม่ได้ทำไม่ได้สนไม่ได้ตามเรื่องนี้มันสักพักนึงแล้วเนี่ยจนกระทั่งศาลตัดสินเนี่ยนะครับก็เลยมา มาต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับอืม คุณนานาดีแล้วค่ะที่ไม่ได้ทำเขาก็ทำความผิดไหมก็ต้องยึดถือตามศาลสั่งนะครับเดี๋ยวพอฎีกาตัดสินมามันจะชัดเจนนะครับแล้วผมจะคุยแบบเต็มที่เลยนะคุยมีอะไรเต็มที่เลยนะครับลุงพลป้าแตนเนี่ยมองหน้าผมรู้กันอยู่แล้วว่าเขาไม่เขาไม่จ้างผมอยู่แล้วนะครับเรารู้กันนะเรามีอะไรที่ เรามีอะไรที่รู้รู้กันอยู่ลึกๆนะครับแล้วผมก็ไม่พูดแล้วลุงพลป้าแตนก็ไม่พูดนะฮะเรารู้กันอยู่นะครับแล้วเขาก็ ไม่ไม่ได้ให้ผมทำอยู่แล้วนะฮะแต่ผม ผมเนี่ยผมพูดตามตรงนะผมผมประทับใจน้ำใจป้าแตนนะผมพูดตามตรงนะครับแล้วก็เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะว่าป้าแตนเนี่ยคงไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นศาลยกฟ้องป้าแตนนะก็ถูกแล้วนะครับเห็นด้วยแล้วก็อยู่ๆใครจะไปนั่งช่วยผัวจัดศพท่าทางเด็กนะครับมัน ก็คงเป็นไปไม่ได้ คุณเอิร์ธบอกอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเพลงนี้ดังนะช่วงหนึ่งนะครับดังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ข่าวทนายตั้มหน่อยทนายตั้มก็เหมือนลุงพลแหละนะเขาก็อยู่ในคุกอ่ะจะมีข่าวอะไรนะนะนอกจากข่าวแหกคุกถ้าเขาแหกคุกมาทนายตั้มหายไปจากคุกเนี่ยเออมันก็จะมีข่าวมานะครับ ไปเยี่ยมทนายตั้มบ้างไหมคะไม่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปเพราะว่าการที่จะไปเยี่ยมนะครับเออ เอฟ ซี ลุงพลก็ต้องฟังอ่ะมันไม่ได้ไปเยี่ยมได้ทุกคนเขามีรายชื่อให้ผมไม่แน่ใจนะว่าระเบียบเรือนจำเขาจำกัดสิบคนมั้ง นะครับคุณจะให้รายชื่อใครก็ได้สิบคนผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ใช่ญาติเนี่ยสามารถให้รายชื่อได้หรือเปล่าสิบคนนะครับแล้วก็ทนาย ทนายเนี่ยเออเนี่ยสิบคนนะครับทนายเนี่ยไปเยี่ยมได้แต่ว่าเขาต้องเซ็นมาให้นะว่าว่าแต่งตั้งให้คุณเป็นทนายนะครับ ทนายตั้มติดกี่ปีครับทนายตั้มเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินนะครับเอามาคุยเรื่องทนายตั้มเลยทนายตั้มเนี่ยศาลยังไม่ตัดสินนะครับเขาก็ลุ้นที่จะต่อสู้คดีอยู่เพื่อเงินเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับถ้าเขาชนะเนี่ยสิบเอ็ดล้านเขาก็ได้ไปนะครับประมาณนั้นนะผมไม่รู้เมื่อกี้ทนายสายหยุดโผล่มาเนี่ยนะครับต้องถามทนายสายหยุดนะเออเดี๋ยววันหลังชวนสายหยุดมามาคุยเรื่องทนายตั้มกัน นะครับแต่ผมไม่รู้เขาจะพูดได้มากน้อยแค่ไหนนะก็คุยสนุกสนุกนะแกก็ทะลึ่งตึงตังนะทนายสายหยุดคุยทีไรจะจะดูดนมเอ้ยจะกินนมทุกทีเลย นะครับเออเดี๋ยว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 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาเวลาว่าง ชวนสายหยุดมาคุยกันนะครับ เป็นคนที่ยืนยันอยู่ข้างลุงพลนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ น่าจะหลายปีนะทนายตั้มเนี่ย ทนายตั้มก็คงยื่นประกันตัวเรื่อยๆนะครับ ลุงพลเนี่ยนะต้องบอกนะหลาย เอฟ ซี หลายคนก็อยากจะให้ออกนะครับแล้วก็มีคำถามว่ายื่นประกันได้หรือเปล่านะครับถ้าฟังจากผมแล้วก็ไปบอกต่อๆก็ได้นะครับผมว่าหลายคนก็พูดแล้วแหละเรื่องเนี้ย มันสามารถยื่นได้อะวันละสิบรอบยังยื่นได้เลยนะครับสิบรอบยี่สิบรอบก็ยื่นไปเถอะนะครับแต่ศาลจะให้หรือเปล่านะครับการที่ศาลจะให้เนี่ยคุณคุณยื่นรอบแรกเนี่ยสมมติยื่นประกันตัวไปสองแสนบาทสมมตินะแต่เขาคงยื่นมากกว่านั้นอ่ะเจ็ดแสนแปดแสนใช่ไหมเห็นได้ข่าวมาว่า เอฟ ซี ถือเงินมาแปดแสนบาท โอเคแปดแสนบาทยื่นไปเนี่ยศาลไม่ให้เพราะว่ามีเป็นคดีร้ายแรงแล้วก็อาจจะหลบหนีนะครับเพราะอยู่มุกดาหารนะครับเอาอย่างนี้คุณก็ยื่นรอบสองไปนะครับให้ลุงพลไปอยู่กรุงเทพไปรายงานรายงานตัวต่อ สถานีตำรวจโรงพักที่ลุงพลอยู่ ทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณยื่นไปรอบสองนะเออคุณยื่นไปรอบสองเนี่ยมันก็มีเหตุที่จะทำให้ศาลพิจารณาโอเคปะ เออมันมีเหตุเปลี่ยนแปลงถ้าคุณยื่นไปแปดแสนเหมือนเดิมรอบสองก็แปดแสนรอบสามแปดแสนศาลก็บอก เออคุณยื่นมาเหมือนเดิมมันก็ไม่มีเหตุที่จะให้ศาลพิจารณาเปลี่ยนแปลงนะครับศาลก็ต้องบอกอย่างนั้นอ่ะนะมันไม่มีเหตุจะให้กูเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะก็มึงยื่นมาเหมือนเดิมกูก็ กูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะให้ให้ให้ ให้ประกันตัวนะครับเพราะว่ายื่นมาเหมือนเดิมอืม ฎีกาโทษสูงมีส่วนไหมครับทนายฎีกาโทษสูงคือยังไงเอ่ย ก็ฎีกากันไปนะก็ว่ากันนะครับตามตามฎีกาไปเออ เพิ่มวงเงินอาจจะได้ถูกนะครับเพิ่มวงเงินเป็นเงื่อนไขหนึ่งเพิ่มวงเงินรายงานตัวทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับแล้วก็ขอติดกำไล อี เอ็ม ส่วนใหญ่ก็จะทำได้แค่นี้แหละนะถ้าเกินจากนี้ก็ไม่ได้วงเงินก็อาจจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขยับวงเงินไปนะครับรายงานตัวจากสัปดาห์ละครั้งก็เป็น ทุกวันก็ว่ากันไปนะครับก็ศาลอาจจะให้นะถ้ามันมีเรื่องที่ ทำให้ศาลเขาพิจารณาได้ นะครับ ถ้าลุงไม่ผิดเขาก็ควรได้รับความยุติธรรมอืมถูกต้องนะครับ คดีฆ่าพ่อฆ่าแม่เด็กศาลฎีกาน่าจะยากมากค่ะ คือต้องบอกนะถ้าไม่ฎีกาเลยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าฎีกาก็มีสิทธิ์ที่จะรอดเอางี้ดีกว่านะก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ยนะ เขาก็อยากจะรอดนะครับเขาก็ต่อสู้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิด นะครับ บอกหน่อยจะติดต่อป้าไม่เชื่อว่าลุงทำท่านได้ยังไง ถ้าจะติดผมไม่เข้าใจนะถ้าจะติดต่อผมนะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับมนทาเรือนไทยสวัสดีครับ เอาหลักฐานอะไรมาเพิ่มโทษนี่สาสาเหตุที่เราก็รับสารภาพทันไหมเดี๋ยวผมตอบให้สาเหตุที่เพิ่มโทษเนี่ยนะครับศาลลงโทษตามคำ อุทธรณ์ของโจทก์นะครับโจทก์อุทธรณ์ขอให้เพิ่มโทษศาลเห็นว่า คำอุทธรณ์ของโจทก์มีน้ำหนักนะครับศาลก็ลงโทษตามที่โจทก์ขอมาแล้วก็เพิ่มโทษตามที่โจทก์ขอมานะครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าที่จำเลยอุทธรณ์มาไม่มีน้ำหนักศาลก็ไม่รับฟังก็ปัดตกไปหมดก็เอาของโจทก์มาพิจารณาโจทก์โจทก์ขอให้ลงโทษปุ๊บโอเคลงโทษละหนึ่งนะครับศาลเชื่อว่าผิดนะครับ ในโจทก์ขอให้เปลี่ยนจากประมาทเป็นเจตนานะครับศาลเชื่อก็เปลี่ยนเป็นเจตนาเชื่อของโจทก์หมดนะครับเพราะโจทก์ชนะคดีนะในเรื่องนี้ต้องบอกนะโจทก์ชนะคดีนะครับเพราะฉะนั้นศาลก็พิจารณาตามอุทธรณ์ของโจทก์นะครับอืม รับสารภาพทันไหมนะครับหลายคนบอกไม่ทันแต่จริงผมผมว่ามันทันเพราะว่าอย่างถ้าคุณไม่รับสารภาพคุณสู้ต่อในฎีกาเนี่ยศาลฎีกาต้องพิจารณาต่อนะ ศาลก็ต้องเอามาดูดูดูมานั่งอ่านกันพึบพับพึบพับโอ้โหเอกสารตั้งกี่หน้ากี่แฟ้มนะครับแต่ถ้าคุณรับสารภาพไปปุ๊บจบศาลก็ไม่ต้องพิจารณานะครับก็พิจารณาลดโทษอย่างเดียวว่าจะลดเท่าไหร่เพราะว่าคุณรับสารภาพนะครับส่วนใหญ่ก็กึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่เสมอไปหรือว่าถ้าจำนวนต่อหลักฐานก็ไม่ลดเลยก็มีนะครับก็อยู่ที่ อยู่ที่แต่คดีนี้คงไม่ถึงกับจำนวนต่อหลักฐานหรอกนะฮะก็ถ้าสารภาพแล้วคำให้การเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเขียนดีๆนะว่าให้การสารภาพยังไงนะครับเป็นประโยชน์ต่อรูปคดียังไงบ้างนะครับมันก็ มันก็ลดโทษได้นะครับคดีนี้ซับซ้อนเพราะไม่รู้ว่าเอาเด็กไปไว้บนเขายังไงถ้ารับสารภาพมาแล้วเขียนบรรยายเนี่ยว่าเราทำอะไรบ้างเนี่ย ลดโทษได้นะกึ่งหนึ่งผมว่าได้อยู่นะครับอืมอันนี้คุยกันนะในในเคสที่จะลดโทษนะครับก็ต้องบอกนะว่าลุงพลจะสู้ก็สู้นะครับแต่ผมเป็นกลางนะเราคุยกันทุกแง่มุมนะครับ อืม อืมเรื่องของทนายตั้มก็แล้วแต่เขานะครับทนายตั้มเขาสู้อยู่แล้วนี่ สู้หัวชนฝาก็ว่ากันไปนะครับเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ อ่า ถ้าอย่าบอกทางออกมาเลยเพราะเด็กผู้หญิง บอกเบอร์ท่านช้าๆหน่อยศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่ง ไม่รับก็รับโทษไปเต็มๆเลยก็ถูกนะครับถ้าไม่รับสารภาพก็สู้คดีศาลก็ ก็ต้องว่ากันตามกระบวนการแหละนะฮะผมไม่ได้เข้าข้างใครนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะคือบางคนหาว่าผมวิเคราะห์เนี่ยเมื่อก่อนผมมองรูปคดีแล้วเนี่ยมันน่าจะรอดนะครับ ทีนี้ทนายก็ไปสู้ว่าไอ้รอยตัดเส้นผมเนี่ยเกิดจากแมลงสัตว์แมลงกัดแทะหรือเปล่านะครับแล้วก็ ในเรื่องของเด็กเดินตามหมาขึ้นภูเขาเนี่ยนะครับผมก็ ผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าเราไม่ใช่ทนายในคดีเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรหรอกนะก็ก็ต้องว่ากันไปตามความเห็นของทนายที่มาทำคดีให้นะฮะอืม นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ทนายชุดนี้นะครับผม มันเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคไทยรักษาชาติคุณไปดูประวัติเอาเองแล้วกันนะผมไม่อยากจะไปพูดเยอะแยะมากมายนะครับอืม นะตอนนี้ป้าแตนก็เปลี่ยนเห็นได้ข่าวจะเปลี่ยนทีมทนาย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งคุณพรศินีผมพิมพ์ไม่ได้อะนะผมก็ แก่แล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เล่นก็ไม่เคยเป็นกับเขานะครับอืม ใช่กว่าศาลฎีกาจะตัดสิน สามถึงห้า ปีผมว่าไม่ถึงมั้งคือยุคก่อนเนี่ยอาจจะได้นะครับยุคก่อนเนี่ยอาจจะได้ สามถึงห้า ปีแต่เดี๋ยวนี้เขามีข้อกำหนดของศาลแล้วนะว่า ชั้นต้นปีหนึ่งอุทธรณ์ปีหนึ่งฎีกาปีหนึ่งนะครับเขาพยายามจะไม่ให้ คุณพิจารณาแบบยังไงก็ได้นะครับเขาก็มีข้อกำหนดแล้วนะก็ต้องรอดูว่าปีหนึ่งเนี่ยน่าจะ ถ้าไม่รับฎีกามีไหมคือคือสังคมสับสนแล้วตอนนี้นะครับสังคมสับสนว่าว่าจะไม่รับฎีกาได้หรือเปล่าเพราะว่าในคดีแพ่งเนี่ยต้องขอฎีกานะครับทีนี้บางคนไม่รู้เนี่ยก็จะบอกว่า ฎีกาไม่ได้บ้างฎีกาต้องมีเงื่อนไขเออฎีกามีเงื่อนไขใช่คดีอาญามีเงื่อนไขนะครับแต่ว่าไม่ต้องขอศาลนะครับ ฎีกาเนี่ยฎีกาได้นะครับตามเงื่อนไขทางอาญานะครับไม่ต้องขอศาล ประกันได้ไหมคะขอได้ขอประกันได้แต่ว่า ไม่เกินสองปีใช่ไหมทนายผมมองอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าคือบางทีถ้าถ้าเกิดว่ามันต้องพิจารณาเกินปีนึงเนี่ยเขาก็ มันก็สามารถทำได้อะนะในทางปฏิบัติเขาก็มีต้องทำรายงานต้องทำบันทึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่า โดยหลักทั่วไปเนี่ย โดยหลักทั่วไปเนี่ยเขา ตีกรอบไว้ว่าให้พิจารณาเสร็จ ภายในหนึ่งปีนะครับอืมตามตามข้อกำหนดมันเป็นอย่างนั้นนะฮะทีนี้ ถ้ามันต้องเกินเนี่ยเขาก็ต้องมีข้อยกเว้นเพราะว่าต้องบอกตามตรงคดีนี้เอกสารมันเยอะนะครับศาลก็ต้องอ่านกันทุกหน้าทุกแผ่นแล้วก็ไม่ได้อ่านเผลอๆก็ไม่ได้อ่านรอบเดียวนะครับอาจจะอ่านกันหลายรอบนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานานก็ ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับคุณมาเอ็มยาสวัสดีครับ ให้การไม่ตรงพยานหลักฐานสิ่งแวดล้อมอย่างที่มันบอกแหละความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกัน <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรนะครับเราก็อ่านเผลอๆบางทีอ่านความเห็นที่มัน เป็นเป็นผลร้ายกับใครก็ไม่เป็นไรนะครับเออเนาะ พลตั้มหมดบุญแล้วโอ้ยเอ้ยผมยังอยู่นะผมยังอยู่ทนายรัชพลยังอยู่นะครับใจเย็นใจเย็นนะฮะช่วงนี้มีคน แชร์รูปไปเยอะนะครับรูปที่ถ่ายคู่กัน เบอร์ครับท่านผมพิมพ์ไม่ออกอ่ะนะ หน้า หน้า YouTube มีไหม ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับใครอยากปรึกษาคดีเอาไม่มีนี่หว่าหน้า YouTube แล้วทำไมเครื่องนี้มันไม่ไม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวดีเหมือนกันนะขอ พักเสียงบ้างนะครับคุยช่วงนี้คอแห้งเลยนะครับหมดเวลางานแล้วครับ ช่วงนี้คอแห้งนิดนึง นะฮะอืม ท่านยี่สิบเจ็ดผมโทรหาครับคุณเดี่ยวดินแดงเออ คุณเดี่ยวถ้าขังไปสองปีแล้วเกิดฎีกายกฟ้องนี่ซวยเลย <laughs> เอ่อเบลเลสซิ่งไงเบลเลสซิ่งไง ทุกวันนี้ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติอยู่เนี่ยนะครับ เบลเลสซิ่งเอ่อติดคุกไปเจ็ดปีนะครับพอศาลฎีกาตัดสินมาบอกให้ติดสี่ปีพอ <laughs> คุณก็ติดฟรีไปอีกสามปีนะครับเสร็จแล้วพอออกมา ท่าน รัฐมนตรีอะไรวะ ก็มอบเข็มให้นะครับเข็มอะไรก็ไม่รู้เชิดเชิดชูเกียรติเข็มเกียรติยศอะไรสักอย่างนะถ้าเป็นผมเป็นเบนผมไม่เอานะ ผมปาทิ้งไปแล้ว <laughs> นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับเบอร์โทร เบนติดฟอกเงินก็โดนไปสี่ปี สี่ปีแต่เจ็ดติดจริงอ่ะเจ็ดปีนะครับก็เกินมาสามปี เกินมาสามปีแล้วก็ไปขอเงินเยียวยาอะไรก็ไม่ได้สักบาทนะครับ แพ้สองศาลยังชนะฎีกาได้คดีเบนซ์อืม ก็มัน ฎีกาเนี่ยต้องบอกถ้าคุณไม่ฎีกาเลยเนี่ยคุณติดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืมคุณติดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแมวดำสวัสดีครับโหรู้ชื่อเล่นด้วย คุณแมวดำใครเอ่ยรู้ชื่อเล่นด้วยไลฟ์จริงนะเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ตัวจริง เห็นว่าตำรวจทำคดี เบนซ์โดนสอบอยู่นี่ครับไม่โดนหรอก นะคือบอกให้ผมทำคดีนรินทร์เนี่ยผมรู้เลยนะครับไม่มีทางที่ที่ตำรวจจะผิดไม่มีทางนะครับ โดนสอบสุดท้ายก็บอกว่าไม่ผิดเพราะว่าถ้าตำรวจผิดเนี่ยศาลต้องยกฟ้อง โดยด้วยเหตุสอบสวนไม่ชอบนะครับเออต้องเป็นอย่างนั้นถ้าศาลยกฟ้องโดยสอบสวนไม่ชอบอ่ะถึงค่อยไปฟ้องตำรวจถ้าศาลไม่ได้ยกฟ้องด้วยเหตุผลสอบสวนไม่ชอบอ่ะคุณไม่ต้องไปฟ้องหรอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะไม่เขาไม่สนใจหรอกนะครับแทบจะโยนเขาไม่อ่านเลยแหละง่ายๆนะคำฟ้องเนี่ยผมทำคดีพี่นรินทร์มาเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หก สาม ห้า สอง หนึ่งนะครับเบอร์โทรผมนะ คุณจันทาถามว่าลุงพลทำจริงเหรอคะ อืมลุงพลนี้ต้องยึดตามคำพิพากษาของศาลนะนะศาลตัดสินมาว่าทำจริงในชั้นอุทธรณ์นะครับก็คงต้องรอฎีกานะฮะอืม คุณกัลยาบอกว่าดูข่าวตั้งแต่แรกไม่เชื่อว่าลุงจะฆ่า คุณอรุณศรีบอกว่าคดีนรินทร์ชัดเจนว่าเป็นแพ้เขายังไม่สนใจ นะครับแต่คดีนรินทร์ผมก็ทำให้เต็มที่แล้วนะทำให้เต็มที่ในฐานะทนายความเนี่ยนะครับไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ คดีนรินทร์ไม่ได้ค่าชดเชยนะครับก็ พี่นรินทร์ส่วนหนึ่งพี่นรินทร์ไป เอ่อไปให้คำกลับไปกลับมาในศาลนะครับคำถามเดียวกันตอบไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับตอบใช่บ้างไม่ใช่บ้างเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่ได้สู้ต่อนะครับ ผมก็เลยไม่ได้สู้ต่อก็บอกพี่ก็บอกพี่พอลลี่พอพอแล้วกันนะเพราะว่าพี่นรินทร์ไปเบิกความอย่างนั้นน่ะ นะ คำถามเดียวกันคำถามแรกบอกใช่อีกคนหนึ่งถามบอกไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยโอ้โห ผมก็ไปลำบากแล้วนะครับคำพูดอย่างเงี้ยศาลบอกพยานปากนี้ รับฟังได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยแล้วพี่นรินทร์คือตัวหลักของคดี นะครับเป็นตัวหลักของคดีในเมื่อ พูดจาอย่างนี้ปุ๊บที่เหลือมันจะเหลือเหรอนะครับอืม เนี่ยจริงๆ เอฟ ซี ลุงพลใน TikTok ก็เยอะนะเนี่ยคนดู เยอะเหมือนกันเลยอ่ะนะครับเรื่องเนี่ยนะเดี๋ยว เราต้องมาคุยกันทุกวันละนะ